ได้กี่นาทีนะครับ ซื้อมาสองก้อนครับ เพราะว่ากัน เรียกว่าไงคือกันพลาดนะฮะ สุดแล้วมีอยู่สามก้อนนะครับ ใช้ เอาไปใช้ถ่ายอย่างเช่นเดือนธันวานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเป็นช่วงงานรับปริญญานะครับ ของเพื่อนฝูงน้องๆอะไรครับ จะไปถ่ายรูปนะครับ แล้วที่สำคัญครับ อ พอไปไปเจอในร้านนี้ปุ๊บในร้านนี้เขาขายพร้อมกับเป็นแพ็กเกจนะครับ ถ่าน ถ่านสองก้อน แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบบมีจอ แอล ซี ดี แสดงสถานะนะครับการชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะชาร์จให้ดูว่ามันขึ้นสถานะแบบไหน เป็นขีดๆนะฮะ เป็นขีด มีสองช่องใส่ได้ครับ แบต จากที่แกะมาแล้วนะครับ แบตของเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะ แบตเทียบนะครับ ไม่แท้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแถบแม่เหล็กหรือเปล่าเวลาดูดู แล้วที่สำคัญนะครับที่ลองใส่นะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ อาจจะรวมๆนิดนึงนะครับ ให้ให้ขั้วมันตรงกันครับ เวลาใส่ เนี่ยขั้วมันอยู่นี่ หันหันทาง อ่าเรียกว่าอักษรพวกนี้ให้อยู่ไปทางด้านนี้ครับ แล้วกดไปนะครับ แล้วมันจะมีไฟครับ ถ้า อ่าถ้ามันขึ้น อ่ามันจะมีไฟ ปึ๊บนะฮะ จะมีไฟ อันนี้ยังไม่เสียบนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวที่ชาร์จเนี่ย ใช้กับ เขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ของมือถือก็ได้นะครับ ใช้ที่ชาร์จในโทรศัพท์ที่ชาร์จ ในรถก็ได้ car car charge หรือว่า power bank ก็ได้นะครับ ก็ชาร์จได้ นะครับ เดี๋ยวครั้งนี้นะ ใน อี พี นี้เราจะมาทดลองกับตัวนี้ครับ ชาร์จกับ power bank นะขนาด สามหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยครับ ว่าจะชาร์จได้นานเท่าไหร่แล้วเปอร์เซ็นต์จะ ตัวเครื่องเนี่ยมันมีอยู่เหลืออยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากแกะกล่องแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับของยี่ห้อนึงนะฮะแบตเตอรี่ กล้อง Sony Mirrorless นะครับ Nexa นะครับ จะ สั่งมาสองกล่องนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่เทียบนะครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้ว นะฮะ ใส่ไปแล้วนะครับใส่ เราจะมาลองชาร์จดูกับ power bank power power bank นะครับ power bank power bank พกพานะครับขนาด สามหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ <coughs> ดูว่าจะใช้เวลานานเท่าว่าเสียบเข้าไหมแล้วก็ใช้เวลานานไหมนะครับเดี๋ยวเราลองจับเวลาดู ตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงสิบห้านาทีครับ ดูอีกทีนะฮะ มันเข้าไหมเอาไฟเข้านะฮะ แบตเตอรี่เหลืออยู่ หกสิบแปด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดู จะมีไฟเข้าเปล่านะครับ ไฟเข้านะครับก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยว น่าจะเสียบไม่แน่นฮะ อ่าเข้าแล้วครับ ตอนนี้บ่าย สามโมงสิบห้านาทีดูว่าจะใช้เวลาชาร์จนานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เมื่อใช้เมื่อชาร์จแล้วเนี่ย เราจะสามารถใช้ ก้อนหนึ่งในการถ่ายภาพนะกับกล้อง Sony nex นะครับได้กี่ภาพหรือว่า กี่ กี่นาทีนะครับเรามาดูนะครับว่ามันมีคุณภาพเท่ากับอ ของแท้นะครับที่ ที่มาจากตัวกล้องไหมซึ่งของแน่นอนนะครับอาจจะไม่ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าของแท้เนี่ย นะครับ จะมีความมีความเป็นมาตรฐานมากกว่านะครับ สวัสดีครับหลังจากปล่อยเวลาผ่านไปนะครับที่ชาร์จนะครับแบตเตอรี่ กล้อง Sony nex ห้า นะครับนะตอนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับมันอาจจะเต็ม เต็มนานแล้วนะครับแต่เพิ่งมาดูครับนะเต็มแล้วนะครับดูเต็มเร็วมากนะฮะ ก็คือใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่ แต่เต็มเร็วแต่เราไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานขนาดไหนเมื่อเมื่อใช้กับกล้องจริงๆนะครับเดี๋ยว ถ้า มีอะไรคืบหน้านะครับจะลงใน YouTube นะเป็นลำดับต่อไปนะครับ เมื่อมาดูแบตเตอรี่สำรองครับจากที่ เหลืออยู่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันลดไป ยี่สิบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับถือว่ากินไปน้อยมากนะครับ หลังจากที่ชาร์จเต็มแล้วนะครับนะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าดังที่ ที่ที่ให้ดูนะครับใน ในคลิปให้ดูนะฮะ เราจะมาใส่ดูว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้จริงไหม ใส่ขั้วให้ตรงนะครับ แล้วจะมีไฟ ครับ อ่าแต่ว่าใช้ได้นะครับใช้ร่วมกันได้ กดล็อกให้แน่นนะครับ เปิดปุ๊บ ดูครับใช้ได้ไหม สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่มันน่าจะ เพิ่งออกจาก เต้าชาร์จนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับดูแบตเตอรี่นะครับอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาไม่อาจจะไม่ใช่มาแหวกหน่อยแหวกแหวกแนวนะครับมันไม่ใช่สมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์ แต่ว่าก็เป็น เทคโนโลยี เป็น เป็นอะไรว่าอะไรเป็นเครื่องมือสำหรับ คน generation ยุคนี้นะครับที่ต้องพกนะครับคือกล้องถ่ายรูปนะครับถึงแม้สมาร์ทโฟนจะมีกล้องดีๆนะครับออกมา เรื่อยๆแต่ว่า ความนิยมของกล้อง กล้องเปลี่ยนเลนก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับโดยเฉพาะแอดมินครับก็ยังใช้กล้อง แบบนี้อยู่นะครับถึงแม้มือถือจะมีเขาเรียกว่ามีความละเอียดถึงหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลที่ทำออกมานะครับก็ยังใช้ใช้กล้อง mirrorless นะครับจาก Sony อยู่นะครับ เพราะว่า อาจจะด้วยความรู้สึกนะครับอารมณ์นะครับที่แตกต่างกันนะครับเมื่อถ่ายจากภาพจากกล้องจริงๆกับกล้องมือถือนะครับ วันนี้ก็มารีวิวการใช้การเปิด กล่องนะครับแบตเตอรี่เทียบนะครับสำหรับกล้อง Sony nex ห้า นะครับ mirrorless นะครับสองกล้องใครสนใจก็ลองไปหาดูใน ห้างร้านออนไลน์นะครับใน Lazada Shopee นะครับวันนี้ ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ